แน่ๆทุกคน ช่องเรามีสปอนเซอร์แล้วนะ CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันราคาถูกปลอดภัยแบบ 200%นอกจากคุกกี้รันแล้วยังมีเกมอื่นๆด้วยนะ เพื่อนๆที่สนใจสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างไปที่ร้านค้าได้เลย ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
เอะเออสีเพื่อนชาวกีฬาเบ็ดคอนะวันนี้นะก็พบการรีวิวคุกกี้รสกาแฟกันนะผมก็คุกกี้รสกาแฟเนี่ยเป็นคุกกี้ระดับ special ตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาในเกมนะผมก็เป็นคุกกี้ระดับ special ลำดับที่ 4 ของเกมที่เข้ามาเนาะก็ตัวคุกกี้รสกาแฟนะผมมันสามารถหาได้จากกิจกรรมเชิญเพื่อนเนาะก็เชิญเพื่อนเพื่อรับคุกกี้รสกาแฟนะผมซึ่งเราต้องทำการหา ID คนอื่นที่ไม่ได้กลับมาเล่นนานหรือว่าเป็น ID ใหม่นะผมเข้ามาเชิญเพื่อนเนาะซึ่งเราจะต้องให้เพื่อนเนี่ยทำการเปิดหีบทองนะผมโดยเราจะสามารถรับเพื่อนได้สูงสุดที่ 10 คนนะผมแล้วเพื่อนเนี่ยจะเปิดหีบทองได้แล้วเราก็เอาหีบจำนวนหีบทองที่ได้จากเพื่อนเนี่ยเอามาเปิดเป็น point ไปเปิดหีบนะครับอันนี้ก็คือวิธีการรับเนาะซึ่งมันก็จะมีรางวัลทั้งหมด 60 รายการนะผมก็ถ้าเปิดครบเนี่ยเราก็จะได้กาแฟ level max มาเลยนะ อันนี้ก็คือวิธีการตามหานะผมซึ่งการตามหาเนี่ยผมแนะนำว่าให้ทำ ID ที่เป็น ID ผีนะผมหรือก็คือ ID ที่เป็น ID สมัครใหม่อะ แล้วก็เอาไปทำอีเวนต์นะผมจะง่ายกว่าการที่ไปหาคนมาเชิญ เพราะว่ามันค่อนข้างหายากอยู่แล้วแหละ แล้วก็บวกกับถ้าใครมีแบบมีคอมอะไรเงี้ยก็จะง่ายขึ้น เพราะว่าสามารถใช้คอมแบบเปิดพวกโปรแกรมมือถืออะไรเงี้ยอ่ะมันช่วยได้นะหรือถ้าใครแบบมีมือถือหลายเครื่อง หรือว่ามีมือถือของคนในบ้านอะไรเงี้ยอ่ะก็สามารถหยิบมาใช้ช่วยได้ หรือถ้าแบบอุ๊ยพี่ผมมีมือถือเครื่องเดียว ผมจะทำยังไงดี ก็จะเป็นวิธีเดียวกับผมก็คือใช้วิธีการโคลนแอปเอานะผมก็ทำ ID ผีมา 10 อันนะผมแล้วก็เอามาช่วยกันกด ถ้าเกิดแบบทำ ID ผีมา 10 ID อ่ะประมาณ 3-4 วันก็น่าจะได้แล้วนะผม level max เนาะสำหรับคุกกี้รสกาแฟแต่ก็ต้องใช้ความขยันนิดนึงนะผมโอเค หลังจากที่เราพูดถึงวิธีการตามหาคุกกี้รสกาแฟไปแล้วนะผมเรามาดูกันดีกว่าว่าคุกกี้รสกาแฟเนี่ยมันความสามารถมันจะดีสมกับความยากในการตามหาหรือเปล่านะผมโอเค ก็ความสามารถของคุกกี้รสกาแฟเนาะถ้าอ่านเนี่ยอาจจะงงๆนิดนึงนะ แต่เดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายไปละกันนะผมคุกกี้รสกาแฟเนี่ยมันเป็นส่วนผสมระหว่างคุกกี้อัศวิน คุกกี้โซดา แล้วก็คุกกี้เชียร์ลีดเดอร์นะครับผมมันคือการเอาความสามารถของคุกกี้ 3 ตัวเนี้ยเอามารวมปึ้งเป็นกาแฟนะครับผมความสามารถก็คือมันจะมี stack บนหัวนะครับผมโดยจะชาร์จด้วยการกระโดด 40 ครั้งเนาะถ้าชาร์จ 40 ครั้งเต็มเนี่ยมันก็จะทำการพุ่งนะครับผมซึ่งพุ่งเนี้ยก็จะเหมือนกับการพุ่งลูกไฟเนาะแล้วก็จะได้คะแนนการพุ่งอยู่ที่3ล้าน3อันนี้คือความสามารถ base พื้นฐานนะครับผมซึ่งในการกระโดดเนี่ยมันสามารถลดจำนวน stack ที่ใช้กระโดดเพื่อใช้ skill ได้นะผมโดยจะลดได้ตาม potion ที่เก็บเนาะซึ่ง potion เนี่ย1 stack เนี่ยมันจะลดได้ 1 หน่วยนะผมก็คือกระโดด1 stack เท่ากับ potion 1หน่วย ถ้าเกิดเก็บ potion ที่ให้เลือด 10 หน่วยจำนวน stack ก็จะลดไป 10 stack ถ้าเก็บ potion ใหญ่ที่ให้เลือด 40 หน่วย ก็เท่ากับว่า มันก็จะพุ่งได้เลย ความสามารถมันอาจจะฟังดูงงนิดนึงนะผมแต่ง่ายๆก็คือกระโดดครบ stack แล้วก็พุ่งด้วยความเร็วแสง แล้วก็มีคะแนนเด้ง การเก็บ potion เนี่ยก็จะทำให้ skill เนี่ยทำงานได้บ่อยมากขึ้น stack ก็จะลดลง ถ้าเก็บ potion ใหญ่ก็พุ่งเลย โอเค ทีนี้เรามาดูกันที่สัตว์เลี้ยงนะผมกาแฟมอคค่าวิปครีมเนาะก็เป็นสัตว์เลี้ยงคู่หูของคุกกี้กาแฟมาตั้งแต่ยุคลายคุกกี้รันแล้วนะผมก็มาในภาคนี้ด้วยนะ ซึ่งก็เปลี่ยนความสามารถไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะผมก็ความสามารถของสัตว์เลี้ยงตัวนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นสัตว์เลี้ยงให้ potion แทนเนาะก็คือมันจะให้ potion ทุกๆ 25.5 วิ โดย potion เนี้ยจะให้เลือดที่ 10 หน่วย แล้วก็มีความสามารถผลิตเยลลี่ปาร์ตี้กาแฟมอคค่าวิปครีมนะผมก็ที่เลเวล15 เนี่ยไอปาร์ตี้มอคค่าวิปครีมเนี่ยจะให้คะแนนอยู่ที่ 88,000 ต่อชิ้นก็นึกสภาพไม่ออกก็จะคล้ายๆกับสัตว์เลี้ยงนุ่งเมล็ดของตัวมันฝรั่งนะผมแต่ว่าแต้มก็ค่อนข้างน้อยกว่าพอสมควรนะ ก็มันก็จะไป combo กับตัวคุกกี้นะในเรื่องความสามารถสัตว์เลี้ยงเพราะว่าอย่างที่บอกคุกกี้เนี่ยเก็บ potion ปุ๊บมันลด stack ที่ต้องกระโดดเพื่อใช้ skill ถูกไหมการที่เก็บ potion 10 หน่วยเนี่ยมันก็เท่ากับว่าลดจำนวน stack ที่ต้องใช้ skill ลงไป 10 ครั้งนั่นเองนะผมโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันใน gameplay จริงกันดีกว่านะครับผมว่าคุกกี้รสกาแฟระดับ special เนี่ยมันจะทำแต้มได้ดีมากน้อยแค่ไหนกันเนาะ โอเค เรามาเริ่มกันที่ด่านแรกนะผมกับด่านป่าสับปะรดกันเนาะก็อย่างที่เห็นนะผมเมื่อใช้ skill ปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำการพุ่งไปด้วยความเร็วแสงแล้วก็มีแต้มเด้งนะผมก็จะเหมือนอัศวินเนาะแต่ว่าในการใช้ความสามารถเนี่ยก็คือเราจำเป็นจะต้องกระโดดให้ครบ 40 stack นะผมเพื่อที่จะพุ่งแบบนี้เนาะอ่ะมันก็จะพุ่งเหมือนกับการเก็บลูกไฟเลยนะผมก็สามารถ combo กับตัว speed สมบัติสาย speed แล้วก็พวกสมบัติกระป๋องอะไรเงี้ยที่ผลิตเยลลี่ตอนลูกไฟได้นะผมแล้วก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้เห็นไหมว่า stack ผมอะถ้าใครสังเกตดีๆนะผม stack ผมเนี่ยมันลดลงไป 10 stack นะเมื่อเก็บ potion เล็กนะผมก็คืออย่างที่บอก stack หนึ่งเนี่ยมันจะลดได้จาก potion 1หน่วย 1 หน่วยเนี่ยลดการกระโดดได้1 stack ถ้าเก็บ potion 10 หน่วยก็ลดได้ 10 stack นะผมก็ถ้าเก็บ potion ใหญ่อย่างที่เห็นว่าจะพุ่งเลยถูกไหมเพราะว่า potion ใหญ่เนี่ยมันเท่ากับว่าให้มา40 หน่วย ก็เท่ากับว่า 40 stack พอดีนะผมอันนี้ก็คือความสามารถของมันเนาะก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าเราอาจจะได้เห็นน้องกาแฟเนี่ยในการเล่น Breakout หนีเตาอบแม่มดล่าสุดนะผมเพราะว่ามันจะมีด่านที่มี potion ยาวๆถูกไหมอ่ะก็คือยิ่งเก็บ potion เยอะไอตัว stack ที่ต้องกระโดดเพื่อใช้ skill พุ่งๆเนี่ยก็จะลดลงนะผมดังนั้นก็ถือว่าเป็นตัวที่ก็เป็นความสามารถอย่างที่บอกมันจะเป็นเหมือนเอาความสามารถกึ่งกลางระหว่างคุกกี้เก่าๆมาผสมกันนะผมก็จะมีการวิ่งด้วยความเร็วแสงแล้วก็เด้งแต้มของอัศวิน แล้วก็ในการเก็บ stack เนี่ยจำเป็นจะต้องกระโดดก็จะเหมือนเชียร์ลีดเดอร์แล้วก็ในตัวของการที่เก็บ potion แล้วก็ได้พุ่งรวมถึงทำให้ skill ใช้งานได้เนี่ยก็จะเหมือนกับตัวของโซดานะผมอ่ะอันนี้ก็คือตัวของกาแฟเนาะซึ่งในการกระโดดเนี่ยมันก็จะมีกฎเกณฑ์ในการกระโดดเหมือนกับเชียร์ลีดเดอร์ไปเลยก็คือการกระโดดเนี่ย2นิ้วมันไม่นับ2 stack นะผมถ้าจะลด2 stack เนี่ยมันจะเป็นจะต้องกดกระโดด2ทีนะถ้ากระโดด2นิ้วเนี่ยมันก็ลดแค่ stack เดียวนะผมมันไม่ได้นับเป็นการกระโดด2ทีเนาะก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าถ้าอยากลด stack ให้มันเร็วๆเนี่ยก็จำเป็นจะต้องกระโดด2ทีรัวๆนะผมอ่ะก็จะทำให้ตัวกาแฟเนี่ย โหลด stack ได้ค่อนข้างเร็วขึ้นเนาะคือมันจะใช้ skill เร็วไม่เร็วมันขึ้นอยู่กับว่าเราใช้นิ้วเราโดดเร็วแค่ไหนแค่นั้นเองนะผมแล้วก็ในเรื่องของการพุ่งไปพร้อมกับลูกไฟเนี่ยเท่าที่ผมทดสอบมานะผมตัว skill ของตัวกาแฟเนี่ยถ้ามันเก็บลูกไฟระหว่างใช้ skill พอดีเนี่ยอันเนี้ยมันจะไม่สามารถซ้อนทับกันได้ก็คือมันไม่สามารถพุ่งลุมบวกกันไปได้แต่ถ้ามันเป็นตัว skill มันเองก็คือเก็บ potion แล้วก็พุ่งอยู่พอดีเนี่ยอันเนี้ยมันสามารถต่อระยะเวลา stack ในการพุ่งไปได้นะครับก็คือจะไม่มีปัญหาเวลาเก็บ potion ด้วยกันแต่มันจะไปมีปัญหาตอนที่มันเป็น skill พอดีตอนเก็บลูกไฟนะผมก็พยายามอย่าให้มันทับ stack กับตอนเก็บลูกไฟแค่นั้นแหละแต่ว่าไม่จำเป็นต้องซีเรียสเรื่องการเก็บ potion นะผมแต่โอเคก็อย่างที่เห็นว่าแต้มเนี่ยมันก็เด้งรอบละประมาณ5ล้าน3ถูกไหมก็จาก base 3ล้าน3นะผมแล้วก็ combo bonus ถ้าใช้คู่กับสัตว์เลี้ยงมันเองก็อีก2ล้านเนาะก็เป็น5ล้าน3พอดีนะผมก็อย่างที่เห็นว่ายิ่งโดดเยอะเนี่ย stack มันก็ยิ่งลดเรื่อยๆนะผมเนี่ย พอมันพุ่งไปเงี้ยมันก็ได้แต้มเด้งไปเรื่อยๆนะผมอันนี้ก็คือความสามารถของคุกกี้เนาะก็เป็นตัวอะไรที่พื้นฐานนะอย่างที่บอกมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะผมคือถ้าอ่านเฉยๆอาจจะดูงงไงอ่านหรือดูอธิบายเงี้ยมันอาจจะฟังดูงงนะผมแต่พอมาเล่นในเกมจริงก็คือกระโดดแล้วก็พุ่งได้แต้มแค่นั้นเองนะผมเก็บ potion ก็จะลด stack การกระโดดลง ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับคุกกี้รสกาแฟเนาะก็ถือว่าเป็นตัวที่ ผมพูดไปเลยแล้วกันว่ามันเป็นตัวที่ไม่ได้เหมาะในการเล่นชิงถ้วยเท่าไหร่นะผมเพราะว่ามันเป็นตัวที่ทำแต้มได้ค่อนข้างช้าแล้วก็ skill เนี่ยมันไม่ได้เหมาะเล่นชิงถ้วยแล้วก็ตัวมันแต้มแกว่งระดับหนึ่งเพราะว่ามันต้องคอยกระโดดมันต้องโฟกัสอะไรหลายๆอย่างเยอะนะผม คือมันแต้มมันไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่อ่ะแล้วแต้มมันก็น้อยด้วยนะก็เลยเป็นผลที่ว่าในการเล่นชิงถ้วยเนี่ยมันจะไม่ได้ work มากนะผมคือพอเอามาเล่นขำๆได้แต่ว่าถ้าเล่นจริงจังเนี่ยแน่นอนว่าสู้พวกคุกกี้ epic ที่มันดีๆกว่าไม่ได้อยู่แล้วนะผมก็เหมือนเอามาไว้สะสมแล้วกันเนาะถ้าในเรื่องของการชิงถ้วยนะผมอ่ะโอเคผลัด2เนี่ยผมใช้เป็นแมจากวาเพราะว่าผมเล่นกาแฟแบบเก็บขวดเลือดครบนะผมก็เลยจะให้ผลัด2เป็นแมจากวาเนาะเพราะว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันให้เลือดให้แมจากวา skill สุดท้ายเป๊ะพอดีนะผมโอเคก็พยายามเก็บเยลลี่ให้ได้เยอะๆเนาะก็ถ้าเป็นในด่านนี้เนี่ยก็ทำแต้มได้ประมาณนี้นะผมประมาณ820เนาะก็ถ้าสุดๆเนี่ยผมว่าก็ทำได้ประมาณ830นะผมสำหรับด่านนี้เนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด่านถัดไปกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคเรามาต่อกันที่ด่านสวนสนุกสุดตื่นเต้นกันนะผมก็อย่างที่บอกเนาะตัวกาแฟเนี่ยการเด้งแต้มเนี่ยมันตัวการพุ่งของมันเนี่ยมันจะไม่สามารถซ้อนทับไปกับลูกไฟได้นะผมถ้าสมมติว่าเก็บลูกไฟแล้วลูกไฟมันก็กินระยะเวลาของมันไปอยู่อย่างนั้นแต่ว่ามันไม่สามารถพุ่งแบบรวมแล้วพุ่งได้เร็วขึ้นอะไรนะผมอ่ะอันนี้ก็เป็นข้อเสียของกาแฟเนาะแล้วก็ในการเก็บลูกไฟเนี่ยอันนี้มันจะไม่ได้นับเป็นการพุ่งของตัวกาแฟนะผมถ้าเก็บลูกไฟก็แค่พุ่งปกตินะไม่ได้มีแต้มดงแต้มเด้งอะไรนะผมการเด้งแต้มเนี่ยมันจะมาจากความสามารถของตัวมันเองเท่านั้นนะก็คือการพุ่งของตัวความสามารถมันเองอ่ะอันเนี้ยจะถือว่าจะมีการเด้งแต้มนะผมแต่ถ้ามันเป็นความสามารถของลูกไฟในด่านอะไรเงี้ยอันนี้ไม่นับนะผม ก็เป็นตัวที่อาจจะต้องแบบโฟกัสในการกระโดดตลอดเวลานิดนึงนะ เพื่อให้มัน skill ได้ค่อนข้างถี่ขึ้นนะผมโอเค ก็ตัวเรายังไม่ได้อธิบายสัตว์เลี้ยงเนาะก็สัตว์เลี้ยงนะผมกาแฟวิปครีมเนาะมันก็จะทำการผลิต potion 10 หน่วยอย่างที่เห็นนะผมเมื่อเก็บปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้เลือด 10 หน่วย แล้วก็จะทำการผลิตเป็นปาร์ตี้หมีนะผมอารมณ์เหมือนปาร์ตี้หมีอย่างที่บอกเนาะก็จะผลิตเยลลี่ตัวของกาแฟวิปครีมนะผมซึ่งถามว่าคะแนนเยอะไหมก็ 88,000ถ้าเทียบเนี่ยเมล็ดเนี่ยผมถ้าเป็นเพชรนุ้งเมล็ดผมรู้สึกว่ามันจะประมาณ 200,000 กว่ามั้ง203,000ประมาณนั้นนะผมแต่ถ้าเป็นตัววิปครีมเนี่ยมัน 88,000ก็ค่อนข้างห่างกันเยอะนะก็โดยรวมในเรื่องของแต้มเนี่ยสัตว์เลี้ยงมันไม่ได้ให้แต้มเยอะอะไรเลยนะผมเหมือนเป็นแค่โบนัสเสริมมากกว่า หลักๆ ก็คือมันเหมือนเอามา combo กับตัวคุกกี้ที่เก็บปุ๊บแล้วได้ potion อ่ะเก็บปุ๊บมันก็จะทำให้ stack ของคุกกี้อ่ะลดเร็วขึ้นนะผมก็เดี๋ยวดูเนี่ยเห็นไหมอย่างถ้าเมื่อกี้เห็นตอนแรกอ่ะผม stack ประมาณ 30 กว่าถูกไหมพอเก็บ potion อ่ะมันก็ลดไปเลย 10 stack แบบดื้อๆเลยนะผมก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมกาแฟเนี่ยมันถึงเล่นเป็นสายพุ่ง potion ค่อนข้างดีนะก็มันก็ combo กับตัวสัตว์เลี้ยงมันเองนั่นแหละก็คือเก็บ potion ปุ๊บแล้วก็ ทำให้ลด stack ได้นะผม แล้วก็อย่างที่บอกเนาะถ้าเก็บ potion ใหญ่มันก็พุ่งเลยนะผมมันเพราะว่า potion ใหญ่มันให้เลือด 40 หน่วยไงและในการพุ่งมันต้อง require 40 stack นะผมแล้วเลยเป็นเหตุผลที่ว่าเก็บ potion ใหญ่มันก็จะพุ่งเลยเนาะแล้วก็มันมีความสามารถเสริมอีกอย่างที่มันไม่ได้เขียนไว้ตรงหน้าความสามารถนะแต่ว่าต้องเข้ากดเข้าไปอ่านนะผมคือตัวกาแฟเนี่ยการเก็บ potion ของมันนะผมมันจะได้เลือดจำนวนที่มากกว่าคุกกี้ปกติเล็กน้อยเนาะอ่ะก็ถือว่าเป็นความสามารถที่เป็น base พื้นฐานมาตั้งแต่ตอนสมัยลาคุกกี้รันแล้วนะ ก็ถือว่าในการอัปเดตตัวคุกกี้กาแฟเข้ามารอบนี้ก็ถือว่าปรับความสามารถอะไรไปค่อนข้างเยอะมากนะผมคือมันไม่ใช่คุกกี้ตัวเดิมเลยอ่ะ มันกลายเป็นเหมือนคุกกี้ตัวใหม่ไปเลยนะผมแกะกล่องถอดด้ามไปเลยอ่ะแล้วก็ความสามารถโดยรวมถามว่าผมว่าเล่นสนุกไหมก็ถือว่าเป็นตัวที่เล่นสนุกนะแต่อย่างที่บอกมันเล่นค่อนข้างยากแล้วก็แต้มมันก็ไม่ได้เยอะอะไรนะผมอย่างที่เห็นว่าแต้มเนี่ยอยู่ที่ประมาณนี้ตอนนี้ก็คือ480ล้านถูกไหมก็สุดๆเนี่ยผมว่าต่อให้เล่นดีแค่ไหนก็น่าจะได้ประมาณสัก490หรือให้สุดๆเลยก็ประมาณ500ล้านนะผมก็ถือว่ามันไม่ได้ทำแต้มได้เยอะเท่าไหร่อย่างที่บอกเนาะคือมันเหมือนเอามาไว้สะสมมากกว่านะผมแต่นั่นแหละถ้าเป็นในการเล่น Breakout ตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้าง meta นะเพราะว่ามันค่อนข้างมีด่านที่เหมาะเอามาเล่นไงเพราะว่าไอ้ตรงด่านไอ้ ไปหมีเตาอบอ่ะมันจะมีจุดที่เป็น potion เยอะๆอย่างที่ผมบอกไปนะผมซึ่งจุดนั้นอ่ะกาแฟมันพุ่งรัวมากอ่ะมันลด stack พุ่งได้รัวๆมันก็เลยเหมาะเอาไปเล่นกับด่านนั้นตรงจุดนั้นนะผมแต่ถ้าเป็นในการเล่นปกติอะไรเงี้ย potion มันไม่ได้มีให้เก็บตลอดเวลาอยู่แล้วถูกไหมดังนั้นกาแฟเนี่ยมันก็เลยอาจจะไม่ได้ทำแต้มได้โหดอะไรก็คือมันจะโหดก็ต่อเมื่อมี potion ให้มันเก็บเยอะๆนั่นแหละ กาแฟมันถึงจะโหดนะผมอ่ะโอเคก็ในการเล่นทำแต้มรอบนี้ผมใช้เป็นผัดสองมันฝรั่งแทนเพราะว่ากาแฟเนี่ยมันไม่สามารถมาเก็บขวดเลือดถึง ตัวด่านสุดท้ายได้อยู่แล้ว ก็ผมใช้เป็นเครื่องยนต์นะผมก็ถือว่าได้มาทดสอบเครื่องยนต์ใหม่ด้วย อย่างที่เห็นว่าแต้มเนี่ยเด้งเพิ่มขึ้นจาก 500,000 เป็น 650,000นะผมก็เท่ากับว่าถ้าโล่แตกทีนึงเนี่ยแต้มจากเมื่อก่อนหาย 3 ล้านก็แต้มหายเป็น4ล้าน5แทนนะผมก็ต้องระวังให้ดีเนาะโล่ก็จะสำคัญขึ้นนะผมเพราะว่าแต้มจากโล่มันได้เยอะขึ้นนั่นเองเนาะอ่ะโอเค skill ปิดท้ายไปก็น่าจะได้ประมาณสัก700ล้านไหม ประมาณนี้เนาะจบที่ 695เนาะก็ถ้าเล่นดีๆผมว่าก็ประมาณ710ล้านเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด่านต่อไปกันดีกว่านะครับผม มาเรามาปิดกันที่ด่านสุดท้ายนะผมกับด่าน Concert World Tour เนาะก็ในด่านนี้เนี่ยจะใช้เป็นถุงมือ EC งอนแล้วก็จะใช้เป็นนกนะผมก็กาแฟเนี่ยถ้าเล่นในชิงถ้วยถ้าผมคิดว่าเล่นเป็นสายสมบัติสาย speed น่าจะโอเคสุดแล้วมั้งเพราะว่ามันเป็นตัวที่ถ้ามันวิ่งมันพุ่งบ่อยไงมันพุ่งค่อนข้างบ่อยนะผมคือกระโดด 40 stack เนี่ยเอาจริงๆมันก็ไม่ได้โดดยากมากหรอกมันบวกกับมันมี potion ตามด่าน potion สัตว์เลี้ยงด้วย stack มันเก็บแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะคือมันโดดรัวๆก็ได้มันก็ได้เรื่อยๆแล้วว่ามันเป็นตัวที่ skill ค่อนข้างพุ่งบ่อยนะสาย speed สมบัติอะไรเงี้ยมันก็เลยค่อนข้างโอเคนะถ้าจะเล่นคู่กับกาแฟนะ เพราะอย่างที่บอกกาแฟเนี่ยถ้าถามผมว่ามันจำเป็นต้องหาติด ID ไว้ไหมผมว่าถ้าสะสมอะได้นะถ้าเก็บเอาไว้สะสมอะไรเงี้ยโอเคอยู่นะแต่ถ้าจะเอามาใช้ทำแต้มจริงจังอะไรเงี้ยผมว่ามัน ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะพูดอย่างนี้ละกันเนาะคือมันก็เหมือนตัว special ที่ผ่านๆมาคืออาจจะมีการได้ใช้บ้างแต่ว่ามันก็ไม่ได้โหดอะไรเนาะอย่างตอนสมัยคิตตี้มินนี่อันนั้นก็เล่นชิงถ้วยพอไหวแต่พอผ่านไปสักพักก็ตก meta และอย่างรวดเร็วเนาะคือมันไม่ได้เหมาะเล่นอยู่แล้วไงแล้วก็ตัวดอยอ่ะจะมีดอยเนี่ยที่ค่อนข้างแบบติด meta ยาวนานหน่อยเพราะว่าจะมีช่วงหนึ่งที่มันติด meta Breakout เนาะซึ่งผมคิดว่ากาแฟเนี่ยก็คงอยู่ได้แค่ใน Breakout ไอตัวหนีเตาอบแม่มดด่านนี้แหละแล้วพอหมดหนีเตาอบอันนี้แล้วผมคิดว่าก็คงอาจจะไม่ได้ใช้แล้วเนาะก็ต้องรอดูอีกทีถ้าในด่านในอนาคตมันมีจุดที่มี potion เยอะๆให้มันเก็บอะไรเงี้ยมันอาจจะโหดก็ได้คืออารมณ์มันเหมือนอัศวินอะแต่เป็นอัศวินเวอร์ชั่นที่ต้องมี potion ให้เก็บเยอะๆอัศวินมันจะเป็นลูกไฟเยอะๆถูกไหมอันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นกึ่งกลางระหว่างอัศวินแล้วก็โซดา <laughs> แต่ว่าก็สามารถทำงาน skill ได้ก็จะมีอารมณ์คล้ายๆเชียร์ลีดเดอร์นะครับซึ่งก็จำเป็นจะต้องที่แบบใช้สมาธิในการเล่นเยอะพอสมควรนะสำหรับตัวกาแฟนะครับอ่ะโอเคก็ในกาแฟในด่านนี้มันก็จะไปไม่ถึงขวดเลือดขวดสุดท้ายนะแต่ว่าผมก็จะใช้เครื่องยนต์อยู่ดีเพื่อดึงระยะให้ไกลขึ้นนะครับคือมันผมรู้สึกว่ายิ่งตัวนี้มันวิ่งวิ่งไกลมันก็เหมือนมีโอกาสทำแต้มได้เยอะขึ้นไงก็เลยใช้เป็นเครื่องยนต์นะครับจริงๆใช้เป็นทำแต้มล้วนก็ได้แต่ผมรู้สึกว่าเล่นแบบนี้ดีกว่าอยากมาทดสอบเครื่องยนต์ใหม่ให้ดูด้วยว่า เครื่องยนต์ buff มาเนี่ยมันทำแต้มได้เยอะขึ้นแค่ไหนนะครับก็ขึ้นมา 150,000 ต่อ 5 วินี่ก็ถือว่าถามว่าเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะมากนะอย่างที่บอกนะผมเครื่องยนต์มันไม่ใช่สมบัติที่เน้นไว้ใช้ในการทำแต้มอยู่ละจุดประสงค์ที่เราใช้เครื่องยนต์หลักๆก็เพื่อใช้เป็นโล่กันชนนะผมแล้วก็ใช้เป็นตัวของการ บวกระยะทางบวกจาก speed อีก 10% ที่เพิ่มขึ้นมาเนาะอันนี้ก็คือหลักๆในการใช้เครื่องยนต์เนาะเรื่องแต้มมันเป็นเหมือนของแถมอยู่แล้ว ดังนั้นการ buff รอบนี้ก็ถือว่าดีนะผมว่า จะทำให้คนที่แบบอยากหาเครื่องยนต์อยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็ยิ่งดีขึ้นเพราะว่ามันมีอีเวนต์แจกฟรีด้วยไง แจกฟรีประมาณ2เศษมั้ง แต่ว่าช่วงนี้มันก็จะยากนิดนึงเพราะว่ามันปิดประชันกิลไงก็เลยอาจจะแบบวิธีการหาก็อาจจะต้องรอพวก post season อะไรเงี้ยจะหาง่ายขึ้นจากตัวภารกิจนะผม ส่วนในการเปิดสมบัติก็ทรงเดิมนะ ไม่ต่างนะครับโอเคก็ผัด2ด่านนี้ผมใช้เป็นมันฝรั่งเหมือนเดิมนะก็โดยรวมผมว่าเล่นเป็นผัด2ตัวอื่นก็อาจจะแต้มอาจจะไม่ได้บวกมามากหรอกถ้าเป็นผัด2 lobster หรือเป็นผัด2แบบพวกโหดๆอะไรเงี้ยอาจจะมีผัด2ที่ดีกว่าแต่ผมว่าก็คงเลนไม่ต่างกันประมาณสัก10-20 ล้านอะไรเงี้ยผมก็คงไม่ได้ต่างกันมากหรอกนะผมคือกาแฟอย่างที่บอกมันไม่ได้โหดในชิงถ้วยอยู่แล้วอะตัวมันเป็นเหมือนตัวสะสมมากกว่าในการเล่นชิงถ้วยนะผมอ่ะโอเคก็เนี่ยเดี๋ยวมันฝรั่งใช้ skill ได้อีกทีหนึ่งพอดีเพราะว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันให้ potion มาเท่าไหร่นะ3ขวดถูกไหม ก็โดยรวมสัตว์เลี้ยงก็ไม่ได้ให้ potion ช้ามากนะผมแต่ก็ไม่ได้ให้เร็วแบบเร็วอะไรมากมายเนาะโอเคปิดท้ายไปที่714ล้านเนาะก็เดี๋ยวเรามาสรุปกาแฟกันอีกสักครั้งหนึ่งดีกว่านะครับผม 3 2 1โอเคเรามาสรุปคุกกี้รสกาแฟกันเนาะก็อย่างที่บอกเนาะคุกกี้รสกาแฟเนี่ยในการเล่นชิงถ้วยมันไม่ได้โหดเนาะก็ดูได้จาก scoreboard เนาะถ้ามันโหดเนี่ยมันคงโผล่มานานแล้วเนาะแต่ว่าอย่างที่เห็นนะตัวกาแฟเนี่ยมันไม่ได้โผล่ในการเล่นสักด่านเลยเนาะดังนั้นในชิงถ้วยเนี่ยคือเป็นตัวที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะแต่อย่างที่บอกนะผมกาแฟเนี่ยมันเหมาะที่จะเอามาเล่น Breakout นะช่วงเวลานี้ก็คือในเบรกหนีเตาอบของแม่มดเนี่ยมันจะมีช่วงด่านที่เหมาะเล่นกับกาแฟก็คือมันเป็นด่านที่มี potion เยอะๆถูกไหมตรงจุดนั้นแหละที่เราจะเอากาแฟมาเล่นกันนะคือถ้าเทียบกับปลาไหลไฟฟ้าเนี่ยตัวกาแฟเนี่ยจะทำแต้มได้ดีกว่าปลาไหลไฟฟ้าในตรงจุดด่านเดียวกันนะกาแฟเนี่ยพอมันมี potion เยอะๆมันก็ยิ่งลด skill ได้เยอะก็ยิ่งพุ่งได้เยอะนะมันก็เลยทำแต้มได้ค่อนข้างเยอะเนาะก็ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสเรื่องว่ามันเป็นตัวสะสมอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องหาก็ได้นะผมแต่ถ้าใครแบบอยากหามาสะสมไว้หรืออยากหาน้องไปเล่นใน Breakout ทำ top เซิร์ฟอะไรเงี้ยอันมันก็เป็นอีกเรื่องนึงไปนะผมแต่หลักๆผมว่ากาแฟมันก็เราคงหามาไว้สะสมมากกว่านั่นแหละ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะผมรีวิวคุกกี้แล้วกาแฟเนาะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย